สักการะพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะครั้งแรกในเมืองไทย ระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึง 19 มีนาคม 2567 ใน 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ ประวัติพระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐานที่พิพิธภัณฑ์กรุงนิวเดลี ถูกค้นพบจากสถูปโบราณเมืองปีปราวา เมื่อ พ.ศ. 2441 สันนิษฐานว่าเป็นที่ตั้งของกรุงกบิลพัสดุ์ในสมัยพระพุทธกาล มีหลักฐานเป็นจารึกอักษรพราหมีบนผอบ ส่วนพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวก พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ อัญเชิญมาจากสถูปเมืองซานจี ถูกค้นพบเมื่อ พ.ศ. 2394 บรรจุในผอบ ซึ่งมีจารึกอักษรพราหมีว่า สารีปุตตะสะ แปลว่า พระธาตุของพระสารีบุตร และมหาโมคคัลลานะสะ แปลว่า พระธาตุของพระโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกทั้งสอง ทั้งนี้รัฐบาลอินเดียส่งมอบให้ประเทศไทยมาประดิษฐานชั่วคราว เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 สำหรับมณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ออกแบบโดยสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร เป็นอาคารแบบมณฑป ซึ่งเป็นอาคารเครื่องย่อที่มีฐานานุศักดิ์อาคารสูงสุดในงานสถาปัตยกรรมไทยประเพณี และยังจัดทำผอบทรงเจดีย์ลวดลายแบบไทยประเพณีสำหรับประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วย สำหรับการแต่งกาย ประชาชนทั่วไปที่เข้าร่วมขอความร่วมมือแต่งกายด้วยชุดสุภาพและงดเว้นสีดำ แวะทานข้าวย่านหัวลำโพง ร้านลับแต่ไม่ลับ รสชาติดีราคาไม่แรงมาก
Keep giving me love to find a way through this heaviness I feel. I just need someone to say everything's okay.
สตรอเบอรี่หอมหวานชื่นใจ ชาเขียวมัทฉะ และชามะนาว ข้าวผัดน้ำพริกปลาทู สปาเกตตี้พริกขี้หนู ปิดท้ายด้วยของหวานไอศกรีมมะพร้าว ซอสไข่เค็ม